เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่ 216 เผยชีทังรั้งอยู่ข้างนอกตำหนักหยงเต๋อฟังคำกราบทูลของหานจาง ตาฉีไม่มีแม่ทัพที่มีนิสัยใจคอคล้ายหานจาง เช่นนี้แล้วไทเฮาจึงทรงสนับสนุนตระกูลหาน โดยเล่นละครตบตาว่าหานจางแตกหักกับพระองค์ เพื่อให้ฝ่าบาทไว้วางพระทัยหานจาง คนในวังไม่รู้ความขัดแย้งระหว่างสองตำหนัก พวกเขาขยับดอกไหถังส่งเข้าไปในตำหนักหยงเต๋อ ขันทีข้างพระวรกายฮ่องเต้ยิ้ม เขาเดินออกมา คุณชายเผย อีกไม่นานฝ่าบาทจะเรียกท่านเข้าเฝ้า ท่านออกไปเดินเล่นก่อน อุทยานหลังตำหนักหยงเต๋องดงามมาก ท่านพักผ่อนที่นั่นได้ เผยชีถังพยักหน้าตามขันทีน้อยไป หลังส่งขันทีน้อยจากไป เผยชีถังยื่นหน้าเข้ามาดูภายในห้องเครื่องเล็ก เสียงนุ่มนวลของหลางหัวดังมาจากในห้องเครื่องเล็ก ทำไมฮ่องเต้จู่ๆอยากเสวยน้ำแกงชุนไซ คนในห้องครัวเองก็ยิ้ม เมื่อครู่นี้ คุณชายท่านหนึ่งพูดถึงอาหารมังสวิรัติที่มีขายในเจียงซูและเจ้อเจียง ฮ่องเต้ทรงอยากเสวย พวกเขาบอกว่าคุณหนูใหญ่มาจากเจียงซูและเจ้อเจียง ท่านชอบเข้าวัด จะต้องรู้วิธีปรุงน้ำแกงถ้วยนี้ ข้าปรุงแล้วมาให้คุณหนูใหญ่ชิมดู รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง หลางหัวชิม น้ำแกงชุนไซทำไม่ยาก พ่อครัวในห้องครัวเล็กควบคุมความร้อนให้ดี น้ำแกงจะมีรสชาติอร่อยมาก เข้มข้นกว่าน้ำแกงที่ทำในวัด รสชาติอร่อยมาก คนจากในวังขอบคุณหลางหัวก่อนจะนำถ้วยน้ำแกงจากไป หลางหัวกำลังจากไป แต่นางได้ยินเสียงจากมุมหนึ่ง หลางหัวหันไปเห็นเผยชีถังยืนอยู่ตรงนั้น หลางหัวไม่คิดว่าจะได้พบเผยชีถังที่นี่ เห็นชัดว่าเขามีบางอย่างจะพูดกับนาง หลางหัวไม่อยากเดินไปหาเขา อีกใจนางกลัวเผยชีถังจะพูดเสียงดัง โชคดีนางกำนันที่นำนางมาที่นี่ยังไม่กลับมา หลางหัวจึงยกชายกระโปรงแล้วเดินมานั่งที่เก้าอี้หัวล้าน เผยชีถังยิ้ม เช่นนี้แล้วเผยชีถังที่หลบซ่อนตัวอยู่มุมนั้นจะพูดกับนางได้ เผยชีถังกดเสียงเบาลง แม่ทัพหานเข้าวังอยู่ที่ตำหนักยงเต๋อ หลางหัวพยักหน้า นางได้ข่าวจากตำหนักชือหนิงแล้ว หรือคุณชายที่พูดถึงน้ำแกงชุนไซคือเผยชีถัง เขาอ้อมค้อมอยู่นาน คนผู้นี้เฉลียวฉลาดมาก ไม่ใช่ว่านางเพิ่งมาจากตำหนักชือหนิง แล้วนางจะไม่รู้ข่าวหรือ เผยฉีถังว่า ไทเฮารับสั่งบอกเจ้าทุกอย่าง หลางหัวว่า ไทเฮาทรงฟังข้าสวดมนต์รับสั่งกับข้าอีกเล็กน้อย นางไม่ได้รับสั่งอะไรอีก เผยฉีถังถามต่อ นางไม่ได้รับสั่งเรื่องของแม่ทัพหาน หลางหัวขบคิดสักพัก ทรงมีรับสั่งหลายคำ นางถามข้าว่า ข้าพบแม่ทัพหานในเจิ้นเจียงได้อย่างไร นางยังเล่าเรื่องของแม่ทัพหานสมัยเขายังเด็ก ข้ายังได้ยินเรื่องต้นโกฉีจือที่ขึ้นอยู่ในวัง ต่อมาต้นโกฉีจือตาย ตอนนั้นฮ่องเต้ทรงประชวร ไทเฮาทรงคิดว่าต้นโกฉีจืออาจเป็นลางไม่ดี พระนางมีรับสั่งให้คนในวังถอนรากถอนโคนต้นโกฉีจือ หานจางคิดว่าคนในวังหลวงอาจทำไม่เรียบร้อย เขาจึงถอนรากต้นโกฉีจือด้วยตนเอง หลางหัวไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่เผยฉีถังตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ไทเฮาวันๆไม่มีอะไรทำมาก รับสั่งของนางอาจไม่มีจุดประสงค์ แต่เขาเกรงว่าไทเฮาทรงหมายตาหลางหัว พระนางปฏิเสธไม่ให้ฮูหยินหานเข้าเฝ้าอีก หรือพระนางอยากเปิดโอกาสให้หลางหัวและหานจางใกล้ชิดกัน ไม่ว่าไทเฮารับสั่งอะไร ห้ามเจ้ารับปากนาง ถึงตระกูลกู้เป็นเพียงชาวบ้าน ทว่าไทเฮารั้งอยู่กับหลางหัวไม่นาน นางคงไม่โปรดปรานหลางหัวมากนัก ดังนั้นหลางหัวควรระวังคำพูดและการกระทำ ยิ่งเผยฉีถังคิด เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง และคิดว่าเขาจะต้องมาพบหลางหัวเพื่อเตือนนาง ให้นางเตรียมตัว หลางหัวสงสัย จะให้ข้ารับปากเรื่องอะไร ตราบใดเรื่องภายในของตระกูลหานถูกจัดการเรียบร้อย ข่าวลือต่างๆก็จะเงียบหายไปเอง ไทเฮาไม่จำเป็นต้องฝืนใจนาง เผยฉีถังกดเสียงลง ไทเฮาชอบจับคู่ให้บุรุษสตรี หลางหัวอดหัวเราะไม่ได้ คนผู้นี้โง่งมแล้ว ฐานะของนางต่อให้หานจางอยากหย่าขาดจากภรรยาของเขาและแต่งงานใหม่ ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับนาง ไม่ต้องพูดถึงว่านางยกเลิกการมั่นหมายกับตระกูลลู่แล้วหรือไม่ หลางหัวอดไม่ได้จึงหันมามองเผยฉีถัง นางเห็นสีหน้าของเผยฉีถังเคร่งเครียด คล้ายว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เผยฉีถังว่า ฟังข้า หากไทเฮารับสั่งถึงแม่ทัพหานอีก เจ้าจะต้องแซงว่าไม่เข้าใจและห้ามเจ้าพูดมาก อาโมกระแอม หลางหัวจึงเหลือบเห็นนางกำนันจากตำหนักซือหนิงเดินมาใกล้ นางรีบลุกขึ้นยืน ข้าเข้าใจแล้ว เผยชีทังขยับเข้าไปอยู่ข้างหลังโขดหินเหมือนเดิม ซ่อนตัวมิดชิด ร่างเล็กของหลางหัวค่อยๆหายไป หัวใจของเผยชีทังค่อยผ่อนคลาย อย่างน้อยหลางหัวนับหานจางเป็นพี่ชายเท่านั้น หานจางขอให้ใครบางคนคลี่แผนที่ ใต้ล่านนี้มีคนไม่น้อยสละชีวิตของตนเองเพื่อให้ได้แผนที่ของชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือมา หานจางคือหนึ่งในนั้น หานจางชี้ไปที่อินโจ หลายปีมานี้ซีเซียฝึกฝนทหารของตนเอง แต่พวกเขากลับขอเจรจาสงบศึก เพราะอยากให้พวกเราตายใจ และจะส่งกองทัพบุกเข้ามา พวกเขาหมายตาอินโจ เซี่ยโจ สุยโจ อี้โจ และจิ้งโจ หากห้าหัวเมืองแตก ทหารม้าซีเซียจะแตกกำลังออกเป็นหลายทาง ใช้เวลาไม่ถึง10 วัน กองทัพม้าจะถึงหยวนโจว เมื่อถึงเวลานั้นต้าฉีจะเสียหายเพราะหลงกลรับปากเจรจาสงบศึก หานจางคล้ายได้กลิ่นความตาย ทูลฝ่าบาท ทรงรู้หรือไม่ว่าจะมีกี่คนที่ต้องตายในต้าฉี ในสมัยของพระเจ้าเกาจู ซีเซียใช้กำลังทหารทั้งหมดที่มีบุกต้าฉี พวกเราสูญเสียทหารถึง300,000 นาย ทหาร300,000ตายในสนามรบเพราะเหตุนี้เอง ตอนหม่อมฉันยังเล็ก หม่อมฉันเคยได้ยินรับสั่งของอดีตฮ่องเต้ต่อท่านพ่อของหม่อมฉันว่า ความสำเร็จของแม่ทัพต้องเหยียบโครงกระดูกนับพัน ต้องสละชีวิตของคนนับหมื่น เขาจะกลายเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียง ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เพราะชีวิตของทหารนับล้านคนแลกมาด้วยความสงบสุขที่ชายแดน เพื่อรักษาชีวิตของชาวบ้าน ให้ลูกหลานได้อยู่อย่างสุขสบาย ความร่ำรวยของต้าฉีแลกมาด้วยชีวิตของคนเหล่านั้น ดังนั้นต่อให้หม่อมฉันถูกดูแคลนและเหยียดหยาม ต่อให้ถูกคนในบ้านต่อว่า หม่อมฉันหาได้ใส่ใจ หม่อมฉันคิดว่าฝ่าบาทและต้าฉียังอยากให้หม่อมฉันคอยปกป้องบ้านเมือง แต่ตอนนี้ฝ่าบาทคล้ายไม่ต้องการหม่อมฉันแล้ว หานจางทูลยิ้มยิ้มเขาคุกเข่าลง ตราบใดฝ่าบาททรงพระราชทานอนุญาต ส่งทหารไปเสริมกำลังที่ชายแดนฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ เพื่อรักษาเมืองหยวนโจว หม่อมฉันจะขอรับโทษตายจากฝ่าบาท โทษฐานที่ทำให้พระองค์ไม่ไว้วางพระทัย แต่หม่อมฉันไม่อาจปล่อยให้เมืองชายแดนถูกรุกราน ขอฝ่าบาทมีรับสั่งให้เฉินฉางจือปล่อยตระกูลหานของหม่อมฉันด้วย พี่ใหญ่ใกล้ตาย หม่อมฉันขอพระองค์เมตตา คนในตระกูลหานมีเพียงคนแก่และหญิงชรา เฉินฉางจือ ฮ่องเต้ขมวดพระขนง เฉินฉางจือทำอะไร หานจางว่า หม่อมฉันไม่คิดว่าใต้เท้าเฉินจะใช้เด็กหญิง10 ขวบมาข่มขู่หม่อมฉัน ในการศึกที่เจิ้นเจียง ตระกูลกู้สละเสบียงของตนเองให้กองทัพ พวกเขารับรางวัลจากราชสำนักเป็นการตอบแทน แต่คุณหนูกู้และหม่อมฉันกลับถูกคนนำไปคอรหาเช่นนี้ หลังข่าวลือของหม่อมฉันแพร่ออกไป ไม่มีใครลุกขึ้นมาช่วยเหลือหม่อมฉัน หม่อมฉันรั้งอยู่ในหลิงเป่ยหลายปี ปกป้องบ้านเมืองและไม่เคยละเลยหน้าที่ หม่อมฉันคิดว่าชายแดนของต้าฉีมีหม่อมฉันปกป้องไว้เข้มงวด แต่สุดท้ายข่าวลือกลับทำให้คนต้าฉีเกลียดชังหม่อมฉัน เห็นหม่อมฉันเป็นศัตรู หน้าขันนัก เขาปกป้องต้าฉีด้วยชีวิต แต่คนในต้าฉีกลับหันมาทิ่มแทงเขา หานจางก้มหน้าลงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นครั้งแรก ขอฝ่าบาทประทานโทษตายแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว พระพักตร์ของฝ่าบาทไม่สู้ดี เจ้าหมายความว่าเฉินฉางจือปล่อยข่าวลือพวกนั้น เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่217 เวลานี้มีเสียงเคาะที่หน้าประตูบ้านของเฉินฉางจือ ไต่เท้า พ่อบ้านเฉินเดินเข้ามาหาเฉินฉางจือ หลงกัวกงมาที่นี่ขอรับ อยู่ข้างนอกประตู เฉินฉางจือช้อนตามองด้วยแววตาประหลาดใจ ไม่ใช่หลงกัวกงป่วยหนักและใกล้ตาย ทำให้เขาถึงมาที่ตระกูลเฉิน หรือข่าวลือแพร่ไปรวดเร็ว ตระกูลหานรู้แล้วว่าเป็นฝีมือของเขา ครั้งนี้เขายืมมือแม่นางซูออกหน้า ไม่ได้ใช้คนของสำนักองครักษ์ ส่วนเขาเก็บตนเองอยู่ในบ้าน แยกตัวชัดเจน ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ตระกูลหานไม่น่าจะตามหาเขาพบ ให้คนเรียนหลงกัวกงว่าฝ่าบาทสั่งลงโทษข้า ขอบคุณที่เขามาเยี่ยมข้า ไม่ว่าอย่างไรเฉินฉางจือไม่อาจปล่อยให้หลงกัวกงเข้ามาในตระกูลเฉิน มิเช่นนั้นเท่ากับว่าเขายอมรับว่าข่าวลือเป็นฝีมือของเขา แต่เฉินฉางจือไม่อาจขับไล่หลงกัวกง พ่อบ้านวิ่งกลับมารายงาน หลงกัวกงบอกว่าจะขอพบใต้เท้าให้ได้ เฉินฉางจืออดไม่ได้เขาขมวดคิ้ว ตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินออกมา รถม้าจอดอยู่หน้าบ้านของตระกูลเฉิน บ่าวรับใช้ของตระกูลหานยืนล้อมรถม้าไว้ พร้อมขวดยา ยังมีหมอประจำตัวมาด้วย เฉินฉางจือเดินมาที่รถม้า หลงกัวกง ภายในรถม้ายังเงียบงันไม่มีเสียงตอบ เฉินฉางจือขมวดคิ้วเล็กน้อยหันมามองพ่อบ้านเฉิน บ่าวรับใช้ของตระกูลหานหลายคนเช็ดน้ำตาป้อยๆมอบของในมือให้เฉินฉางจือ ไต่เท้าเฉิน หลงกัวกงให้บ่าวแจ้งว่า ยกเว้นว่าท่านจะยอมรับของขวัญจากตระกูลหานของพวกเรา มิเช่นนั้นหลงกัวกงจะไม่ยอมกลับไป ถ้าเฉินฉางจือไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อย เขาจะเข้าวังไปร้องเรียนฝ่าบาท และจะหาทางปิดข่าวลือในอดีต ถึงอย่างไรตระกูลหานเป็นคนเปิดเผย หลงกัวกงไม่อาจรั้งอยู่ที่นี่ตลอดปี เขาจะถูกคนมากมายหัวเราะเยาะ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป ต่อให้ตระกูลซุนกุ้ยตกต่ำพวกเขายังอยากรักษาหน้าตาของตนเอง ทว่าตอนนี้แตกต่าง หลงกัวกงไม่ต้องรักษาหน้าของตนเองแล้ว เพราะเขากำลังจะตาย แต่คนใกล้ตายไม่ยอมอยู่บ้านรักษาตนเอง หลงกัวกงมาที่บ้านของเขาและขอร้องให้เขารับของขวัญ รูปการคล้ายว่าเฉินฉางจือบีบคนในตระกูลหานจนสิ้นหนทาง และอีกไม่นานคนในเมืองหลวงจะรู้ว่าเขาเป็นคนปล่อยข่าวลือ ทำลายตระกูลหานและหานจาง เขาจะต้องถูกคนมากมายสงสัย หลงกัวกง เสียงตะโกนดังมาจากข้างในรถมา มาข้างกายหลงกัวกงร้องลั่น หลงกัวกงสลบไปแล้วเร็วเข้า เรียกหมอหลวง บ่าวรับใช้ของตระกูลหานจู่ๆเปลี่ยนมาสับสนและวุ่นวาย เฉินฉางเจอรีบบอก เร็วเข้า รีบส่งหลงกัวกงกลับตระกูลหาน ไม่อาจกลับไปตอนนี้ ท่านหมอผู้นั้นทัดทาน ถ้าปล่อยหลงกัวกงกลับไปเช่นนี้เกรงว่าไม่ทันเดินทางถึงตระกูลหาน หลงกัวกงอาจจะ แล้วจะให้ข้าทำอย่างไร เฉินฉางจือถาม บ่าวรับใช้ของตระกูลหานหลายคนสีหน้าไม่สู้ดี ท่านหมอว่า หาที่ให้พวกเราป้อนยาให้หลงกัวกงก่อน บ่าวรับใช้ของตระกูลหานวาดสายตามาที่เฉินฉางจือแทบจะพร้อมกัน เฉินฉางจือกัดฟัน ก่อนหน้าเขาคิดห้ามหลงกัวกงไม่ให้ผ่านประตูเข้าไป แต่หากเขาปล่อยให้หลงกัวกงตายอยู่หน้าบ้านของเขา เขาจะถูกคนกล่าวหา แต่หากเขาปล่อยให้หลงกัวกงเข้ามาในตระกูลเฉิน เขาจะต้องถูกเพ่งเล็ง พ่อบ้านเฉินกระซิบบอก ไต่เท้า พวกเราควรเลือกทางที่อันตรายน้อยกว่า บ่าวรับใช้ของตระกูลหานร้อนใจ พวกเขากลัวว่าหลงกัวกงจะตายที่นี่ เฉินฉางจือก้มหน้าลงสั่งคนของเขา เตรียมเรือนฝั่งตะวันออก พวกเจ้าช่วยกันแบกหลงกัวกงเข้าไปข้างใน แล้วค่อยไปตามหมอหลวง ส่งคนไปแจ้งข่าวฮูหยินหลงกัวกง ขอให้นางมารับหลงกัวกงกลับไปคฤหาสน์หลงกัวกงคงจบสิ้นแล้ว ทันทีที่ซูซ่งหยวนเข้ามาในที่ว่าการ เขาได้ยินคนซุบซิบกัน หลงกัวกงป่วยหนัก แต่ยังต้องเอาใจเฉินฉางจือ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งข้างกายซูซ่งหยวนกระซิบ เฉินฉางจือยื่นมือเข้ามาจัดการอย่างนี้ นั่นหมายความว่าเป็นพระประสงค์ของฝ่าบาท ข้าเกรงว่าจะไม่มีขุนนางคนใดในราชสำนัก กล้าขัดพระประสงค์ของฝ่าบาท ที่ทรงอยากจัดการตระกูลหาน น่าสงสาร หลายปีมานี้แม่ทัพหานไม่มีความผิด ห้ามพูด ครั้งนี้ร้ายแรงนัก หรือตระกูลหานจะสิ้นหนทางแล้ว หรือเพราะความสัมพันธ์ของหานจางและกู้หลางหัว ซูซ่งหยวนรู้สึกว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อคืนท่านแม่เรียกเขาไปหารือ เตือนไม่ให้เขาออกหน้าแทนหานจาง ความสัมพันธ์ของตระกูลซูและตระกูลกู้ไม่สู้ดี ตระกูลซูไม่อยากอับอาย แม่นางกู้เสียชื่อเสียงเช่นนี้ ตระกูลซูควรวางตัวห่างเหินกับตระกูลกู้ไว้ แต่ซูซ่งหยวนไม่อยากเชื่อว่ากู้หลางหัวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา จะกล้าทำเรื่องนี้จริงๆ เป็นไปไม่ได้ ตอนหานจางพบกู้หลางหัวที่เจิ้นเจียง กู้หลางหัวอายุเพียง8 ขวบ เด็กหญิง8 ขวบจะรู้เรื่องระหว่างหญิงชายได้อย่างไร ได้ยินแล้วซูซ่งหยวนรู้สึกว่าข่าวลือไม่น่าเชื่อถือ เขาสงสัยว่าอีก2 วัน หานอี้ฉือจะต้องออกหน้าแทนหานจาง แต่2 วันนี้ทุกอย่างเงียบมาก ทุกคนลอบซุบซิบถึงเรื่องนี้ ทุกคนเฝ้ามองว่าฝ่าบาทจะตัดสินพระทัยเรื่องหานจางอย่างไร ไต่เท้าซู เจ้าหน้าที่จากสำนักเลขาเดินเข้ามา ท่านมีข้อเสนอแนะให้สำนักเลขาหรือไม่ ซูซ่งหยวนไม่เข้าใจ ข้อความอะไร เจ้าหน้าที่ผู้นั้นบอกทันที เกี่ยวข้องถึงข้อตกลงระหว่างต้าฉีและซีเซีย ฝ่าบาททรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้เจรจากับหัวหน้าทูตจากซีเซีย ทว่าท่านยังไม่มีข้อเสนอแนะชัดเจน นอกจากแม่ทัพหานแล้ว ข้าน้อยไม่รู้ว่าจะมีใครอีก ความคิดของฝ่าบาทยิ่งไม่อาจคาดเดา สูซ่งหยวนอดไม่ได้ นี่เป็นงานของสำนักองครักษ์ ถ้าไม่ใช่ฝ่ายรับใช้ใกล้ชิดฝ่าบาท จะมีใครอีก เขาว่าแล้วชี้ไปที่บันทึกข้างกายเขา เจ้าอ่านดูบันทึกนั่นแล้วก็จะรู้ นี่ล้วนเป็นคำยกย่องที่ถวายต่อฝ่าบาท คนพวกนั้นอยู่ในเมืองหลวง พวกเขาพยายามแสดงความคิดเห็นของตนเอง เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเหลือบมองกองบันทึกที่อยู่บนโต๊ะ ไต่เท้าพวกเรารีบถวายบันทึกเหล่านี้ต่อฝ่าบาท ฮองเต้ทรงทอดพระเนตรหานจาง หานจางในตาลุ่มลึก หม่อมฉันนำทหารออกไปรบเพื่อปกป้องเจิ้นเจียง จำได้ว่าซีเซียลอบเข้ามา บุกโจมตีหยางโจว หม่อมฉันแบ่งกำลังทหารบางส่วนไปช่วยเหลือหยางโจว พวกกบฏบุกไปตีไท่โจว มีทหารไม่น้อยต้องตาย แต่ยังสามารถจับตัวหัวหน้ากบฏได้ กำลังทหารของหยางโจวเฝ้าอยู่หน้ากำแพงเมือง เฝ้าดูเหตุการณ์ พวกเราพยายามปกป้องเมืองหยางโจวสุดกำลัง ขณะกำลังเสริมของหลี่ชังเม่ายังมาไม่ถึง แต่หม่อมฉันจำไม่ได้ว่าหม่อมฉันพบคุณหนูกู้เมื่อไหร่ หลายเดือนหลังจากนั้นแม่นางกู้มาพบหม่อมฉันที่ค่ายทหาร นางรั้งอยู่ในค่ายนานเท่าไหร่ หม่อมฉันก็จดจำไม่ได้ แต่เรื่องนี้แพร่ไปทั่วเมืองหลวง หม่อมฉันไม่อาจคิดถึงใครได้อีกที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ มีเพียงเฉินฉางจือและคนจากสำนักองครักษ์รู้เรื่องนี้ สีหน้าของหานจางเศร้าสร้อย หากฝ่าบาทประสงค์พระราชทานความตายให้หม่อมฉัน หม่อมฉันก็ต้องตาย หม่อมฉันตระหนักดี หม่อมฉันเพียงขอร้องว่าอย่าลากคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอฝ่าบาทเห็นแก่ทหารที่ล้มตายในการศึกและเสียสละเพื่อบ้านเมือง สุดท้ายฮ่องเต้ทรงเข้าพระทัยว่าทำไมหานจางเข้าวังมาร้องเรียนพระองค์ เพราะหานจางรู้ว่าเขาต้องตาย เฉินฉางจือทำเช่นนี้ หานจางคิดว่าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ หานจางจึงมาขอรับโทษด้วยตนเอง เหล่าขุนนางจะต้องคิดเช่นเดียวกับหานจาง เพราะไม่มีขุนนางคนใดมาขอร้องแทนหานจาง ฮ่องเต้ทรงกริ้วแล้ว พระองค์ถูกคนเข้าพระทัยผิดในเรื่องที่พระองค์ไม่ได้ทำนั่นเอง